หนึ่งชีวิตเวลาที่มีทำดีได้กี่ครั้ง ออกมาทำเพื่อโลกของเราเติมไฟด้วยความหวัง มันทุ่มเทโดยไม่ต้องคิดแต่ด้วยจิตอาสา ดูแลรักษาธรรมชาติทั้งน้ำและ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชีวรักษ์อุปนันท์ค่ะ เป็นประธานทสมอำเภอหนองวัวซอค่ะ ทสมนี้ คืออาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันทสมแห่งชาติ เรา ในนามประธานทสมอำเภอหนองวัวซอก็เลย ร่วมกันทำกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ห้วยขมิ้น ตำบลอุบมุงอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ซึ่งในการนี้ ได้รับการบูรณาการร่วมกับทาง กรมทหารราบที่สิบสามรพันสอง
ครับ
ค่ะ จะขอให้ท่านได้แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับผม ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ สำหรับ ทหารชุดทหารจิตจิตอาสาครับ ก็ขอขอบคุณท่านประธานศิวรัตน์ ที่ได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ได้ประสานมาต่อทาง ชุดทหารก็ยินดี ให้ความร่วมมือทุกอย่างครับ ขอให้บอกนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะที่ทางทสมเราได้ร่วมกันทำในวันนี้ก็คือปรับภูมิทัศน์นะคะ ห้วยขมิ้นตำบลอุโมงค์ค่ะ ซึ่งมีทสม เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบคน แล้วก็ทางกรมทหารราบที่สิบสาม ได้เข้าร่วมกิจกรรมอีก สิบหกท่านค่ะ ค่ะสำหรับท้ายที่สุดนะคะ ดิฉันในนามประธานทสมอำเภอหนองวัวซอ ก็จะพยายาม ทำและปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งน้ำห้วยขมิ้นตรงนี้ ให้เป็นสถานที่พักผ่อน หรือเป็นสถานที่ที่ชุมชนนี้มองเห็นความสำคัญเดินผ่านไปผ่านมาการจราจร มีความปลอดภัย นะคะแล้วก็จะ รักษาสมดุลทางธรรมชาติ ให้เป็นที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ
นะครับสำหรับทหารนะครับ สถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนก็ยินดีครับให้ความร่วมมือขอให้ประสานมาให้บอกครับยินดีช่วยทุกภารกิจครับและกิจกรรมที่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณท่าน เฉลิมนะคะผู้ควบคุม กลุ่มงาน กองพันทหารราบ ที่สิบสามรพันสอง ที่มา ช่วยเหลือพวกเราในวันนี้นะคะ
ครับยินดี
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีรับใช้ครับ
หนึ่งชีวิตเวลาที่มีทำดีได้กี่ครั้งออกมาทำเพื่อโลกของเราเติมไฟด้วยความหวังมันทุ่มเทโดยไม่ต้องคิดแต่ด้วยจิตอาสาดูแลรักษาธรรมชาติต้นน้ำและลำธารคนเคยพูดไว้ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงเดือนและดาวจากการกระทำให้โลกถูกทำร้ายก็คงจะทนไม่ได้แต่ยังมีเราที่จะสู้ไปทุ่มเทยังไม่หยุดยั้งให้เป็นพลังให้เป็นแรงใจบุกไปไม่ทิ้งกันคือใจเราพร้อมจะสละพวกเราคือทสมเอามาทำให้โลกที่ดีกว่าก็พวกเราคือทสมทนทุ่มเทด้วยใจเราทั้งใจจะยอมจะเสียสละแรงกายให้ถึงจุดหมาย บอกกับเธอเชื่อเหอะที่เธอนั้นได้ทำให้ไปต้องเหนื่อยต้องทนแค่ไหนมันออกมาจากหัวใจเชื่อเหอะที่ทำมันสำคัญยิ่งใหญ่โปรดจงมั่นใจที่เราได้ทำเธอเชื่อเหอะที่เรานั้นได้ทำลงไป
ไปดูกันไปนะครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่ประธานท่านจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ออกมาจากข้างใน มันไม่เดือดร้อนใคร เชื่อเหอะ ที่ทำมันเพื่อคนรุ่นใหม่
ก็ ก็ไม่เป็นไรครับดูไปเรื่อยๆนะครับ
รุ่นใหญ่ยิ่งเข้าใจ หนึ่งชีวิตที่ได้ทำ ให้วันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าด้วยพลังเราทสมจะไม่หยุด never give up ไปต่อนี่แหละคือทสมสร้างเครือข่ายสัมพันธ์ให้เรามารวมกันรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกกับเธอเชื่อเหอะที่เธอนั้นได้ทำให้ไปต้องเหนื่อยต้องทนแค่ไหนมันออกมาจากหัวใจเชื่อเหอะที่ทำมันสำคัญยิ่งใหญ่โปรดจงมั่นใจที่เราได้ทำเธอเชื่อเหอะที่เรานั้นได้ทำลงไป ออกมาจากข้างในมันไม่เดือดร้อนใครเชื่อเหอะที่ทำมันเพื่อคนรุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยิ่งเข้าใจหนึ่งชีวิตที่ได้ทำสี่คำที่เป็นหัวใจหลักต้องช่วยกันประสานประชาสัมพันธ์ปฏิบัติประเมินผลสี่คำที่เป็นหัวใจหลักต้องช่วยกันประสานประชาสัมพันธ์ปฏิบัติประเมินผลสี่คำที่เป็นหัวใจหลักต้องช่วยกันประสานประชาสัมพันธ์ปฏิบัติประเมินผลสี่คำที่เป็นหัวใจหลักต้องช่วยกันประสานประชาสัมพันธ์ปฏิบัติประเมินผล